ครับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางตามต่อ ปู่วัดป่าช้าหนองแต่ครับ FC ครับ เฮา กะในบริเวณวัดนี้กะสิมี ทางว่าร่มเย็นดีนะครับ FC ครับแอดเข้ามากะหลายครั้งหลายคราแล้วครับเนาะ ตั้งแต่งวด ปู่คนฝันว่าไก่เอาหัวย้อนลงนอนเอาหัวย้อนลงนะครับเนาะ FC เข้ามาตะพุ่นครับ FC ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางแอดนี่นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของแอดนะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการเพียงอย่างครับ FC ครับไปตามไปหา ปู่วัดป่าช้าหนองแต่ครับ FC ครับ แม่นบ่ครับ FC เห็นคือแอดบ่ครับ 80นะครับเด้อโอ้ นำขั้นหมดเลย มื้อนี้พา FC ย่างเข้ามารอก่อนครับ พอดีไปก็เลยเห็น ต้นโพธิ์นะครับเนาะ ต้นโพธิ์ใหญ่อยู่นี่ มันแตกกิ่งสาขาออกหลายๆก็เลยพา FC เบิ่งเอาไปประกอบใส่กับเลขปู่นะครับว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับ80ครับ FC ครับ เห็นชัดบ่ครับ เห็นคือกันครับแอดบ่ FC เอ้ย เอาคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ ห้าสิประกอบใส่กับเลขปู่พร้อมมื้อนี้ปู่คนนี้ นิมิตจังไดเนาะครับเนาะ เนาะอยู่ต้นโพ80นะครับเนาะ FC ครับ ไปบัดนี้ไปหาปู่ครับ FC ครับนมัสการปู่
อืมอืมอืม นั่นล่ะ
ปู่ฝันจังไดเนี่ย
มันฝัน จั่งใดบุฝัน
ข้าฝันบ่เป็นแต่นั้นนี่มันนั่น เฮาบ่นิ่ง เอาไปนั่นก่อน
ฝันบ่ โอ้ยเด็กว่านั่นน่ะได้ยินข่าวว่าของผู้ใดก็บ่เข้าเด้ว่าซั่นว่า
ครับ
มีเจ้าเข้าบ่มีอาจารย์เข้าอยู่อาจารย์
มีเขาอยู่ครับ มี ของผมเขาเห็นอยู่เจดีย์362
อืม
361ที่ผมบอกให้ฟังนั่นล่ะ
อืม
แล้วก็ของน้องละโมนี่เขา233เขาโต๊ด3ตัว
อืม
แล้วก็ มีของ พ่อเสงแน่ ของพระธุดงค์สัญจร ของเจร้านกาแฟ แล้วก็ของ
เข้า
ครับของปู่วัดป่าต่างคำ ครับ เข้าอยู่เข้าหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้อาจารย์ใหญ่ก็หลุดกันหลายว่าซั่นเพราะว่ามันเป็น
อืม
อิหยังอะ
มีรถจ้ะ
สัญจรว่าซั่นว่าอิหยังอะหวยสัญจรว่าซั่น
อืม มีคนจอด
เป็นหวยสัญจรว่าซั่น ก็เลยพลาดกันหลายว่าซั่น
แต่ว่า เด่นตัวเดียวให้ก็ได้ให้หาตัวใส่เอา
อืม
เด่นเจ็ดงวดนี้
เด่น7
อืม ตัวใส่เอาเพราะมันบ่ฝันนะ
ครับ
มันเจ็ดให้ก็ได้ เจ็ด เอาเจ็ดกับศูนย์ได้ เจ็ดกับศูนย์
7กับ0
อืม แต่ว่าบางทีมันก็มานำกันเดะ
ครับ
แต่หั้งเด่นๆไว้นะ
เด่น
อืมเจ็ดกับศูนย์
7
อืมศูนย์
0
แม่น แต่บาง
มีโอกาสมานำกันได้เด้อปู่
แม่นมีโอกาสมานำกันได้
อืม
เพราะว่าเลขมันคือว่าคันมามันแต่มันก็เป็นบนล่างได้นะส่วนมากมันนี่หนักบนจังซี้นะ
ครับ อืม
อืม มันเจ็ดกับศูนย์นี่แหละ
อืม เห็นที่ต้นโพธิ์เมื่อกี้นี่
โอ้ เจ็ดกับศูนย์
อาจสิเป็นตัวนี้นำก็ได้เพราะว่ามันเบิ่งบ่ชัดมันเป็นเลขไทย
ต้นโพธิ์ใด
ต้นโพธิ์หลังกุดนี่
โอ้ต้นโพธิ์นี่
ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
มันนี่แหละเพิ่นสิให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะเดะ
อืม ก็เลยว่าเอ้า
อืม
ไปประกอบใส่กับของปู่ก่อนนะว่าซั่น
อืม
ปู่มาเด่น7กับ0บัดนี้
อืมนี่
ก็เลยเข้ากันอยู่ซั่นดอกว่า
เจ็ดกับศูนย์
อืม เป็นเลขไทยเดะ
แต่ว่ามันมีโอกาสมานำกันได้เดะ
อืมมีโอกาสมานำกันได้เนาะ
อืมมีเป็น7007จังซี้
ครับ ใกล้เคียงกันเลย บ่แน่เดะงวดนี้เพราะว่าผมไปเห็นอยู่ต้นไม้
อืม
ทุกที่มาบ่เคยเห็นแหม มื้อนี้ก็ย่างเลาะๆลงไปก็เลยว่าไปเห็น
เจ็ดกับศูนย์
ครับ
อืม
ปู่เพิ่นเด่น7กับ0เด้อ FC ครับเด่น7กับ0ให้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าเผลอๆก็มานำกันได้นะ
เผลอๆก็มานำกันได้ต่างหาก
อืม
อันเด่นนี่เป็นบนเป็นล่างปู่
ก็มันก็ขึ้นได้ลงได้นะแต่ว่ามันสิหนักบนจังซี้นะ
อ๋อเป็น ครับเป็นได้เป็นแต่ว่าของปู่นี่ส่วนหลายเป็นบนเนาะ
แม่น
คืองวดอันฝันเห็นไก่นอนง่อยค้อนเอาหัวย้อน
อืมอืม อืม
เป็น61บน
อืม
อืม
คือว่ามันเป็นเจ็ด
ครับ
กับศูนย์นี่นะ
7กับ0โอกาสมาด้วยกัน
แต่ว่า มีโอกาสมานำกันนะ
ครับ
อืม เพราะว่ามันบ่คันได้บ่มื้อเนาะมันก็
อืม
บ่ทันฝันคันหยัง ข่าวเบิ่ง ใส่กันลองเบิ่ง
ปกติวันพระใหญ่วันที่10นี่เนาะ
แม่นวันที่10บุญข้าวสาก
บุญข้าวสากวันพระใหญ่ สิได้มาก่อนวันที่10เด้อล่ะปกติแล้วเลขเนี่ย
แม่น ว่า
ครับ
แต่ว่าเลข ว่าเรา แต่ว่าหลุดหลายเด้อเนาะนั่นเนาะ
ครับลดหลายลดหลายครับ
ลงรอบก็ยังว่าโอ้ยบ่มีผู้เข้าเลยอาจารย์เลย
ลดหลาย บ่ทันได้ไปอั่นเจดีย์เก่าครับคันไปเจดีย์เก่านี่
อืม กับศูนย์นี่
ก็สิ
คิดว่า
ไปใกล้ๆจักหน่อยพู้นล่ะ หลังวันพระ หลังวันพระใหญ่ก็สิไป ไปแต่เนิ่นๆหลายก็ ย้านเพิ่นบ่ได้มาบอกเพราะว่าผมไปหั้นงวดที่3แล้วเดะงวดที่2แล้ว
อืม
งวดนี้งวดที่3คันแม่นได้ก็ได้แค่3งวด งวดที่2ได้มา024ก็มาเข้า42งวดที่2มาก็มาเข้ามาได้มาเห็นอยู่หั้น361หรือ362มันเป็นคล้ายๆกัน61 62ก็เลยลงไป ก็เข้า2ตัวอีกเข้า2ตัวอยู่เป็นประจำ
อืม
สลับกันอยู่หั่นน่ะเข้า2ตัวอยู่หั่นน่ะ แต่ว่างวดนี้สิไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มันได้ตัวใดก็สิ หาลอตเตอรี่2ตัวเอา บ่เอา3ตัวมันสับไปสับมาอยู่หั่นน่ะ
<chuckles>
เอางวดแรกติ024มันเห็นคักโพด40ใบก็ว่าสิ ได้จัก4-5 หมื่นพู้นล่ะวะ40,000 50,000ว่าซั่นคันได้ว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะ40ใบ ก็อันอื่นอีกบัดนี้ โอ้ยก็ว่าสิได้เอาเงินแสนพู้นแหล้วว่าสิเอาเงินล้านพู้นแหล้วเพราะว่า ซื้อไว้หลาย ตัวละพันตัวละใดพู้นละพันสองพัน โอ้หลุดตัวที่บัตรที่สองนี่บ่ใครมั่นใจปานใดไปเห็นครั้งที่สองนี่บ่มั่นใจเลย ก็เลย
นี่
เอาน้อยๆไว้
เห็นอะไรอยู่นำต้นไม้
ครับเห็นต้นไม้มันสิเป็นจั่งซั้น บางที มีต้นโพธิ์ใหญ่ต้น
เพิ่นสิให้เพิ่นนี่มันก็เห็นแจ้ง
ครับ เดี๋ยวไปนี่เห็นเป็นเลขโลด เขาเห็นตัวน้อยๆเนี่ย
อืม
แต่ว่าผมสิเห็นตัวใหญ่ๆ ตัวคนมองข้ามไปมันใหญ่ ตัวน้อยๆนี่บ่ใครเห็นครับเขาต้องไปขยายเบิ่งนี่พี่เบิ่งอยู่
อืม
<laughs> โอ้ไปคำชะโนดนี่เพิ่นเห็นตัวใดเนาะเห็น735 735คำชะโนดเขาเจ้าวงให้เบิ่งเลยวงมาให้เบิ่งโอ้นี่พ่อไปถ่ายนั้นพ่อทำไมไม่เห็นว่าซั่นว่า735ตัวเบ้อเริ่มเลยซั่น เมื่อวานก็อยู่ภูสองศาสตร์ครับไปภูสองศาสตร์ เพิ่นไปเปิดโชคอยู่ภูสองศาสตร์เพราะว่าผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นมีเส้น มีภูมิอยู่ภูสองศาสตร์ไปบอกเพิ่นนำฮอดบ้านเพิ่นเลยว่าบ่รู้จักภูสองศาสตร์อยู่ไส เพิ่นมาบอกแม่พ่อให้พาไปแหน่ว่าซั่น ก็เลยไป พาเขาเจ้าไป ไปเปิดที่พุ่นก็ได้อีก
อืม
753
โอ้
โอ้573ได้573ไปอยู่พุ่น เอ้าก็ได้ตัวเดียวกับอยู่คำชะโนดทั่วนี่วะ ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ละอย่างละใบละใบลองมึง FC ครับบัดนี้ ให้เบิ่งเลขตัวที่ปู่เพิ่นนั่นนะครับเด้อ FC ครับ
ฝันเห็นงูฝันเห็นพระมีพร้อมมีพระพร้อมจังซี่นะ
เออครับผม
แต่ก็ฝันเห็นงูฝันเห็นพระมันสิเป็นเจ็ดนะ
มานำกันติกับงู
บ่ได้พากันยืนเบิ่งนะ
อ๋อ
ยืนเบิ่งนี่
อยู่บ่งู
ยืนเบิ่งงูนะงูมันตัวใหญ่
ครับ
เลยขึ้นมาเลข70นะมันเป็น70นะเพิ่นมานำกันนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าที่เกิดเลยเด่นไว้ให้เนาะ7กับ 0
ครับ มันยกหัวขึ้นบ่ปู่
ยงเลยแต่ว่าย้านแต่ว่ามันสิหนักบนน่ะเลข
อืม
หนักบนเลย
มันยกหัวโผล่ขึ้นมันสิมาซกเอา
7กับ0นี่
อืม
ถ้าบ่มานำกันก็หาตัวใส่เอาจังซี้นะ
โชคเด้ปู่ถ้าฝันเห็นงูนี่
เจ็ดเอา
ถ้าตามที่นั่นว่าไสแฮ่งโชคใหญ่เลยว่าซั่นไป
ใกล้เคียงกันเนาะเลขต้นโพธิ์เนาะ
ครับใกล้เคียงกันครับ
7กับ0 70 80ป่า
70 80โอ้ยย้าน75เด้ปู่ว่ามันสิมาฉกมือกัดมือว่านี่แหม มันได้กัดบ่
บ่ได้กัด
บ่ได้กัดติ
บ่ได้กัด
อืม เพราะว่ามือก็เป็นห้าอยู่แล้วเนาะ
กันต้องงวดน่ะอันนั้นต้องงวดวันนี้ลักษณะนี้มันเป็นเจ็ด
อืม อืม ครับอืม
งูนี่มันสิกัดคนมันจะบ่เป็นศูนย์ซะบ่คิด
ย้านมันสูนใส่เจ้าของติ
แม่น
มันเจ้าของศูนย์ว่าซั่นเดะมันค่อยว่าสิเป็นศูนย์แต่ว่างูนี่มันบ่ศูนย์เด้ปู่เอาเลขเจ็ดไทยมันเป็นตัวใด
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหล้วเนาะ
แม่น
บ่ได้เขียนโดนแล้วภาษาไทยก็ได้ เขียนแต่ภาษาอังกฤษ ถนัดเลขอาราบิกเนาะ ครับนะ เน้นคำว่า70ของปู่ครับ FC ครับเพราะว่าปู่
เจ็ด
เห็นชัดบ่ปู่
เห็นคักอยู่
งูตัวนั้นเห็นคักอยู่บ่
70นี่ ถ้า
บ่คิดย้านติ
ก็พากันเบิ่งอะนะมันหลายคนนะมีแต่พ้ระอันนี้
โอ โอ้ มีแต่พระเบิ่งนำกัน
มีแต่พระอันนี้จังได๋พระนี่มันเป็นเจ็ดแน่นอนล่ะ
ครับ
นี่
แต่ว่าตัวปัญหาคืองูบ่
แม่นตัวหาคืองูแต่งูบางแต่เก่าฝันนี่มันก็เป็นเจ็ดคือกัน
อืม อืม ครับผม
เจ็ด
นะครับสำหรับตัวเลขของปู่วัดป่าหนองแต้เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นว่าเด่นไปก่อน7กับ0ฮอดมื้อใกล้ๆค่อยมาตามอีกทีหนึงว่าซั่นแต่ว่าแอดไปเห็นอยู่ต้นโพก่อนที่มาหาปู่นะครับเนาะ80หรือ90ขายครึ่งกันครับ FC ครับ ปู่เลยว่าลง70ไปโหลดก็ได้ว่า นะครับเนาะกับ FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ บ่ได้สนับสนุนเล่นการพนันอีกอย่างเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ